สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราสะสมกันนะ อันนี้ก็คือโต๊ะถ่ายคลิปของเรานี่เอง แล้วเรามาดูของสะสมกันเลยนะ ของสะสมของเราเนี่ยก็จะเป็นพวก ของจุกกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะพามารีวิวกันนะ โอเค อย่างแรกนะคะ ที่มันเป็น ของที่เราแบบสะสมแล้วได้เยอะที่สุดนั่นก็จะเป็นพวกสกุชี่อะค่ะ เนี่ยสกุชี่ มันก็ได้เยอะที่สุดประมาณ 12-13 อัน ก็ประมาณนั้นนะ แล้วอย่างที่สองที่แบบ ที่สกุชี่มันอยู่ที่สองแต่ที่สะสมมากที่สุดเลยก็จะเป็นพวกสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีของสะสมอีก อันนี้คือเราสติกเกอร์มาแปะเฉยฝั่งก็มี ฝั่งนี้ก็มีนะ ก็จะพวกสะสมสติกเกอร์สกุชี่ แล้วก็อันนี้ค่ะลูกเด้ง นี่ลูกเด้งนะ ก็สะสมได้แล้วประมาณ 6-7 ลูกอะค่ะ น่าจะใช่ 6-7 ลูก 6 ลูกนะคะ ก็ได้สะสมได้ 6 ลูก ไปซื้อที่ร้านลูกเด้ง แล้วกระปุกอันนี้มันเป็นกระปุกลูกเด้งนะคะ อันนี้คือลูกเด้ง ที่จริงมันเป็นกระปุกออมสินนะ กระปุกออมสินลูกเด้ง แต่คือเรามาใส่ลูกเด้ง เพราะว่ามันเป็น ยี่ห้อลูกเด้งอะค่ะ นะ ต่อไปที่เราสะสมเหมือนกันก็จะเป็นพวกตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตาพวกเนี้ย เนี่ย Little Pet Shop อันนี้ของไม่แท้ แล้วก็ของแท้ คือวันนี้เราเอามาแค่ลิงนะ เพราะเราชอบลิงเขาเราว่าลิงมันน่ารักอะ อันนี้ของแท้ อันนี้ไม่แท้ ก็ชอบของไม่แท้มากกว่าดูดิ มัน เต้นบัลเล่ได้ ที่จริงของไม่แท้มีเม่นมีอะไรอะ อะไรสักอย่างนั่นแหละ เราจำไม่ได้แล้วมีอยู่5ตัว อันนี้มีอยู่หลายตัวเช่นกันนะ เพราะว่า ของแท้นี่มันมีให้เลือกเยอะใช่ไหม แล้วไอ้ของปลอมเนี่ย เราซื้อมาเป็นของมือสอง เพราะว่ามันจะมีเนี่ยแตกละ มันเป็นของมือสองนะคะตัวนี้ แต่อันนี้ของมือหนึ่ง นะ ของมือหนึ่งนะตัวเนี้ยของมือหนึ่ง น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะ LPS ซีวันนี้เราก็สะสมนะ แต่วันนี้เอามาไม่ให้ดูไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ซีวันนี้เราไม่ได้เอามา แล้วก็จะเป็นพวกบาร์บี้ตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นพวก ของจิ๋ว ของจิ๋วอะนะ ของสะสมอะ ก็จะเป็นพวกของจิ๋วอะก็ไม่มีไม่เยอะมากอะอันนี้จะเป็นดินญี่ปุ่น ดินญี่ปุ่นเราไว้นี่เพราะว่าขวดมันหายไปไหนไม่รู้นะ เนี่ยก็จะเป็นพวกของจิ๋วมากกว่า เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะปั้นจากดิน Claywork จะมีส่วนน้อยค่ะที่เอาดิน Claywork มาผสมกับดินญี่ปุ่นนะเพราะว่าดินญี่ปุ่นเราก็ไม่ได้ทำอะไรอะเอามาทำวิปครีมอะเพราะว่าวิปครีมมันทำจากดินไดโซะและดินไดโซะมันเป็นดินญี่ปุ่น แล้วเราก็คิดว่าถ้าดินไดโซะมันเป็นดินญี่ปุ่นดินญี่ปุ่นก็ต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกที่สะสมอีกอย่างหนึ่งนะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ ลูกปัด ที่จริงเรามีอีกนี้ เป็นลูกปัดพาสเทลอะแต่อยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยลูกปัดพาสเทลเดี๋ยวเราลองไปหาดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ คือลูกปัดพาสเทลอะเรามีเยอะกว่านี้นะ แต่คือมันอยู่ในกระเป๋าสีเหลือง อยู่ในรถพ่อแล้วตอนนี้พ่อก็ออกไปข้างนอก ที่จริงเรามีเยอะกว่านี้นะลูกปัดพาสเทลอะค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกปัดที่เราสะสมไว้ในตอนนี้ นี้ลูกปัดยักษ์ยักษ์มันแบบใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะอันเนี้ย ใหญ่กว่าหน้าใหญ่เกือบเท่าหน้า LPS อะค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้มันจะเป็น ที่ติด อะไรสกุชี่สกุชี่อันเก่าของเรา เนี่ยนะสกุชี่อันเก่าของเรา แล้วมันก็หายไปแล้วสกุชี่อันนั้นอะ แต่ว่าท็อปปิ้งมันยังอยู่เพราะว่าท็อปปิ้งมันหลุดอะไรเก็บไว้นี่จะเป็นพวกกระดิ่งนะคะ กระดิ่งก็จะมีประมาณเนี้ยประมาณ สามอัน กระดิ่ง ท็อปปิ้งลูกปัดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็นี่แหละค่ะ ก็คือของสะสมของเราส่วนหนึ่ง วันนี้เราก็ลาไปกันค่ะ บ๊ายบาย